สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานเลย ได้เปิดกิจกรรมฝึกอบรมผู้สูงอายุเพื่อเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพ สาขาการทอผ้าฝ้ายมัดหมี่ ระหว่างวันที่ 6 ถึง 10 กรกฎาคม 2565 ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติบ้านหมากแข้ง หมู่ 4 ตำบลกกสะทอน อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย ให้กับผู้สูงอายุในเขตพื้นที่หมู่ 4 ตำบลกกสะทอน อำเภอด่านซ้าย โดยมีสมาชิกเข้ารับการฝึกจำนวน 20 คน ตั้งอยู่ที่ตำบลกกสะท้อน อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ 1. เพื่อสร้างความยั่งยืนในการประกอบอาชีพ สามารถพึ่งพาตนเองได้และสังคมให้การยอมรับในศักยภาพการทำงาน 2. เพื่อส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพกลุ่มเป้าหมายเฉพาะ เป็นกำลังแรงงานตามความต้องการของตลาดแรงงาน และสามารถนำไปประกอบอาชีพอิสระได้ 3. เพื่อฝึกอาชีพเพิ่มทักษะให้กับกลุ่มเป้าหมายเฉพาะ ให้มีความรู้ความสามารถทักษะฝีมือแรงงาน และการเตรียมความพร้อมทางด้านจรรยาบรรณในการประกอบอาชีพเพื่อเข้าสู่กระบวนการทำงาน ตลอดระยะเวลา 5 วัน ผู้เข้ารับการฝึกจะได้ฝึกอบรมความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการทอผ้าฝ้ายมัดหมี่ การออกแบบลายและปฏิบัติการมัดหมี่ฝ้ายลายต่างๆ การใช้วัสดุ อุปกรณ์ในการย้อมเส้นฝ้ายด้วยสารเคมีและสีตามธรรมชาติ รวมทั้งกระบวนการทอฝ้ายมัดหมี่ จากการติดตามผลสำเร็จการดำเนินงาน ผู้เข้ารับการฝึกมีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับการทอผ้าฝ้ายมัดหมี่ และการเลือกวัตถุดิบที่นำมาใช้ทอผ้าฝ้ายมัดหมี่ได้ดีมากขึ้น สามารถทอผ้าฝ้ายมัดหมี่ได้ตรงตามความต้องการของลูกค้า ทำให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้น สามารถเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวได้ สร้างความภาคภูมิใจให้ตนเอง ตลอดชุมชนให้การยอมรับในคุณค่าและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ เป็นการต่อยอดการประกอบอาชีพยกระดับรายได้และเศรษฐกิจชุมชนตามนโยบายของกระทรวงแรงงานที่มุ่งให้คนทุกกลุ่มมีงานทำ มีการพัฒนาศักยภาพฝีมือแรงงาน ให้แรงงานมีความรู้ความสามารถ มีมาตรฐานเพื่อรองรับความต้องการกำลังคนในอนาคต สอดรับกับไทย 4.0